ข่าวด่วนนะครับ เกิดอะไรขึ้นสินค้ารัตนาภรณ์แบรนด์ออกมาประกาศแบบนี้นะครับ ตอนนี้เสื้องานบุญกฐินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ก่อนอื่นครับทุกคนต้องขอแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ทีมงานแอดมินทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับทำเสื้องานบุญกฐินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาตอนนี้กลายเป็นว่าโซเอาแล้วนะครับหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนทางด้านแฟนเพจรัตนาภรณ์แบรนด์ได้ออกมาเขียนข้อความบอกว่าหมดแล้วนะครับสำหรับเสื้อที่ระลึกในงานกฐินวัดหนองคูอนุโมทนาบุญกับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับรอรับได้เลยนั่นเองโอ้โหสุดยอดมากๆครับทุกคนต้องบอกว่าในช่วงนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเวลาที่น้องจะโพสต์อะไรนะครับน้องก็จะทิ้งท้ายเอาไว้เสมอว่าวันที่ 30 31 นี้อย่าลืมมาทำบุญกับอีหลาที่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับวัดหนองคูครับทุกคนจัดงานบุญกฐินครับทุกคนเรียกได้ว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็แห่เข้าไปซื้อบัตรกับน้องนะครับแน่นอนว่าเลขบัตรครับมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลในงานด้วยเองทุกคนแต่ที่แน่ๆอึ้งกับกระแสครับทุกคนความแรงของเสื้องานบุญกฐินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำออกมาเท่าไรก็หมดเกลี้ยงกันเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับรัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยได้เขียนเอาไว้บอกว่าร่วมทำบุญเพียง320 บาทได้เสื้อกฐิน1ตัวนะครับแล้วก็บัตรชมคอนเสิร์ต1ใบแล้วก็สติกเกอร์อีก1แผ่นจัดส่งฟรีนั่นเองครับทุกคนหลังจากที่ประกาศเมื่อวันที่30 กันยายนเนาะปรากฏว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็แห่จองจนตอนนี้น่าจะผลิตไม่ทันนะครับทุกคนจนได้ประกาศหมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนสำหรับงานทอดกฐินสามัคคีที่บ้านหนองคูนะครับและส่วนที่พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับได้ทำบุญนะครับทางวัดหนองคูครับทุกคนจะเอาไปบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนนั่นเองนะครับในวันที่ 30 31 ตุลาคมนี้ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าใครอยากจะเดินทางไปร่วมทำบุญกับลูกสาวอิงเพชรบ้านแพงตอนนี้ที่บ้านน้องครับทุกคนก็จัดเตรียมสถานที่รอต้อนรับ FC แฟนคลับแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการลาดพื้นการเตรียมพื้นที่ต้อนรับ FC แฟนคลับนะครับบางท่านก็เหมือนกับเอาเต็นท์ไปกางด้วยตัวเองด้วยใช่ไหมทุกคนอย่างที่บอกว่าบ้านน้องบรรยากาศดีมากๆและอุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยไปร่วมงานแล้วครั้งหนึ่งครับอย่างที่บอกว่าไปบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกคือตื่นเต้นมากๆถ่ายแค่ทุ่งนาข้างบ้านน้องโอ้โหยอดวิวถล่มทลายนะครับทุกคนในรอบที่แล้วที่ได้เดินทางไปที่บ้านน้องเนาะก็ถือว่าจัดใหญ่มากๆครับสำหรับวัดหนองคูครับทุกคนก็ถือว่าเป็นวัดที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปทำบุญเป็นประจำเลยนะครับ FC แฟนคลับก็อยากจะทำบุญร่วมกับน้องนั่นเองนะครับทุกคนในส่วนรัตนาภรณ์แบรนด์เนาะอย่างที่บอกว่าเขาพัฒนาสินค้าอยู่ตลอดเวลาจริงๆครับเราจะเห็นน้องเต้ยแอดมินเนี่ยมีการออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้เสื้อผ้าตัวไหนฮิตหรือว่าอุปกรณ์ตัวไหนฮิตครับสินค้ารัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยจะถูกผลิตอยู่เสมออย่างเช่นเสื้อกันหนาวเสื้อฮาวายในช่วงสงกรานต์นะครับรวมถึงเสื้อที่เขากำลังฮิตในช่วงฤดูกาลต่างๆเนี่ยทางด้านรัตนาภรณ์แบรนด์ก็จะมีการผลิตออกมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับ FC แฟนคลับนะครับทุกคนได้สวมใส่อยู่เสมอเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต่อยอดธุรกิจมากๆและตอนนี้น้องกำลังสร้างศูนย์แสดงสินค้าด้วยใช่ไหมครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าก็น่าจะมีการไป โชว์ในเรื่องของเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่อะไรต่างๆ หรือว่าสินค้าที่ระลึกของน้องที่ FC ผ่านไปผ่านมาอยากจะได้ก็สามารถแวะซื้อได้เลยนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าปังมากๆจริงๆครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้ดีใจด้วยนะครับทุกคนสำหรับ FC แฟนคลับที่ได้รับเสื้อเนาะอย่างที่บอกว่าโอ้โหจริงๆนะเวลาที่รัตนาภรณ์แบรนด์มีการโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยทุกคนต้องรีบเข้าไปจองเลยเพราะว่าเร็วมากๆจริงๆนะครับ FC แฟนคลับเวลาเห็นโพสต์เนี่ยก็จะไปสั่งจองสั่งจองสั่งจองกันเพียบเลยครับทุกคนก็ถือว่าปีนี้นะครับกระแสแรงดีไม่มีตกครับแล้วก็ขายอะไรเนี่ยก็ขายได้ปีเงินปีทองของน้องอีกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ในส่วนของมหรสพนะครับก็จะมีหมอลำวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนในคืนวันที่ 30 ตุลาคมนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะใช้เป็นเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยใช่ไหมครับมาแสดงที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าตอนแรกเนาะทางด้านสาวน้อยเนี่ยไปแสดงที่ขอนแก่นปรากฏว่าเดินทางไกลหลายร้อยกิโลพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เลยมีการเอาไปเป็นเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์กันแล้วกันครับทุกคนเพื่อการเดินทางหรือว่าต่างๆครับทุกคนของทีมงานเนี่ยจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของทีมงานที่จะมาแสดงก็เป็นทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเนาะก็แล้วก็วันที่ 31 ตุลาคมนะครับมีมหรสพนั่นก็คือรถแห่นะครับไทยรถแห่จากเสี่ยอาร์มแล้วก็เสี่ยเอ็มด้วยที่เข้ามาสนับสนุนอีหลานน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าน่าไปมากๆแล้วก็มิ่มข่าวกระแสเองเคยไปเนี่ยโอ้โหคนที่บ้านหนองคูน่ารักมากๆรู้จักกับมิ่มข่าวกระแสเนี่ยแทบจะทุกคนเลยทีเดียวครับทุกคนคือไปจอดรถหน้าบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปุ๊บชาวบ้านผ่านไปผ่านมาก็คือตะโกนเรียกอุ้มอิ้มอุ้มอิ้มหมดเลยเหมือนเป็นบ้านตัวเองจริงๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไปร่วมงานที่บ้านน้องเนาะก็จะมีแต่ความอบอุ่นจริงๆเพราะว่า FC แฟนคลับรวมถึงคนที่อยู่ในหมู่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาเป็นกันเองแล้วก็น่ารักทุกคนจริงๆครับและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเข้าตำราครูสลานะทุกคนโด่งดังมากๆจริงๆที่บ้านของตัวเองนะครับไม่ต้องอะไรมากหรอกครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสไปที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยไปเดินห้างนะครับยังมีคนรู้จักอุ้มอิ้มเลยเพราะอ่านข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าปังมากๆจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับใครที่อยากจะร่วมทำบุญตอนนี้รู้สึกว่าบัตรเนี่ยยังไม่ได้หมดนะครับก็สามารถเข้าไปจองได้เลยที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็ระมัดระวังเพจปลอมด้วยกันแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับในช่วงนี้ก็สร้างขึ้นมาเยอะมากๆครับทั้ง AI ทั้ง Facebook ต่างๆที่ปลอมเพจปลอมกลุ่มขึ้นมาก็เวลาจะโอนเงินก็ต้องระมัดระวังกันดีๆด้วยกันแล้วกันครับทุกคนนะดูเลขบัญชีดูผู้ติดตามเพจดีๆก็แล้วกันครับทุกคนเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็ 30 31 นี้เดี๋ยวเรามารอติดตามกันครับทุกคนว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆในช่วงนี้อุ๋งอิ๋งก็งานรุมมากๆครับเมื่อคืนนี้ก็ไปที่จังหวัดบึงกาฬใช่ไหมครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็แห่ไปให้กำลังใจเยอะมากๆครับทุกคนเมื่อคืนนี้นะครับเรียกได้ว่ามาทั้งจังหวัดบึงกาฬจริงและวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัว FC แฟนคลับทุกคนยืนขึ้นนะครับอยากจะจับมือกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะมากๆสำหรับเมื่อคืนนี้เนาะก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์จนทางด้านเพจดังเพจใหญ่ต่างๆของจังหวัดบึงกาฬเนี่ยได้ออกมาโพสต์แล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องกันอย่างถล่มทลายเลยนะครับจากคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรัตนาภรณ์แบรนด์ด้วยนะครับที่ขายดิบขายดีจริงๆครับ